บ้านของคุณอ้อย จิระวดีมีสามีทั้งที่ไม่เคยรักค่ะ ต้องบอกว่ามีสามีทั้งที่ไม่เคยรักนะคะ ฝืนแต่งเหตุอยากมีลูก เปิดบ้านของคุณอ้อยเลี้ยงดูแม่อายุ100 ปีพร้อมชมหน้าทายาททั้งสองคนค่ะ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงเจ้าบทบาทสำหรับ ‘อ้อย จิระวดี ณ อยุธยาค่ะ มักจะคุ้นเคยกันดีสำหรับบทสาวหล่อล่าสุดเปิดใจกันแล้วนะคะ พร้อมควงคุณแม่มาลาสี ซึ่งอยู่ในวัย100 ปีโดยก้าวเข้าสู่วงการตั้งแต่อายุ 6 เดือนกันโน่นละค่ะ แล้วก็เล่นหนัง ซึ่งเป็นหนังของน้าดอกดินตอนประมาณ 7-8 ขวบได้ ปัจจุบันพี่อ้อยทำอะไรอยู่ ก็เป็นทั้งผู้จัด เล่นละคร ครูสอนการแสดง รวมถึงผู้กำกับ เรียกว่าในครอบครัวเป็นสายการแสดงทั้งหมดเลย เป็นกันมาตั้งแต่เด็กๆ พี่ก็ไปเล่นหนัง เล่นละครด้วยกันทั้งหมด ตั้งแต่สมัยที่พี่ทำละคร ตอนเล่นสุริโยไทย เด็กตามพี่ไปด้วยท่านมุ้ยเองเนี่ยก็เอาเข้าฉาก แม้แต่สุนัขในบ้านก็เอาเข้าฉากด้วย จุดไหนที่ทำให้เป็นพี่อ้อยแบบทุกวันนี้ คือละครเรื่องความรักเรื่อง8 ถ้าเป็นภาพยนตร์ก็สุริโยไทยนะ มีความห้าวในตัวสูง ลุคนางเอกในสมัยที่พี่อ้อยเล่นเนี่ย เป็นยังไง สมัยที่พี่เป็นนางเอกนะ พี่แต่งงานมีครอบครัว มีสามี เป็นกุลสตรี เป็นผู้หญิงไทย ทาเล็บ พอพี่แต่งงานก็ต้องใช้ชีวิตแบบผู้หญิงในใจลึกๆล่ะ คือบอกตรงๆเลย พี่เป็นทอมตั้งแต่เด็ก แต่ด้วยความที่พี่เนี่ยอยากมีครอบครัวอยากมีลูก สามีขอแต่งตอนวัยที่แบบว่ากำลังแบบอลวนเลย คนเข้ามาจีบเยอะ สามีขอก็แต่งตอนอายุ 20 ตอนนั้นเข้ามาเป็นนางเอก เป็นนางเอกลุคห้าวๆ แต่รู้สึกรู้ตัวเองอยู่แล้วล่ะว่าเป็นทอม คนรอบข้างที่ทำงานร่วมกันก็รู้ใช่ไหม รู้หมด สามีก็รู้ แล้วพี่เนี่ยมีแฟนเป็นผู้หญิงก่อนไหม ก็มีค่ะ แล้วตอนที่เขาขอแต่งงานเป็นตอนที่เราพักว่างจากแฟนไหม มีอยู่ค่ะ พี่ก็บอกแฟนผู้หญิงพี่ว่า คือพี่อยากมีครอบครัวอยากแต่งงาน เขาก็บอกโอเค เพราะว่าช่วงชีวิตกับเรามันต้องมีช่วงที่แต่งงาน อยากใช้ชีวิตที่สมบูรณ์แบบ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางด้านของเจ้าตัวออกมาเปิดเผยค่ะ